สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ รถไถฟอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าเจ็ดนะครับ มีผานหน้าหลังให้นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ เพิ่งลงรถ ตัวนี้นะครับกับเครื่องเกียร์ปกตินะครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ ใช้งานปกตินะครับ มีผานหลังให้หนึ่งตัวนะครับ ผานหลังให้หนึ่งตัว รถห้าพันนะครับ ตัวนี้ครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ใช้งานยาวๆนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ผานหน้าให้หนึ่งชิ้น ผานหลังหนึ่งชิ้นนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ต่อรองได้ครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร ราคาถูกๆนะครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับ ใครสนใจนะครับ หารถไถไปใช้งานก็แนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ อยู่ร้านภูมินทร์แท็กเตอร์ สาขาพระกุจับ จังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ก็แวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับนะครับ เครื่องแห้งนะครับ รถยังไม่ได้ล้างเลย สภาพสวยๆแจ่มๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ